บ๊ายบายหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนแก้วมังกรนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันกำลังออกดอกนะคะ แล้วพอมันเป็นลูกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้มันเป็นสีเขียว รออีกไม่กี่วันก็อาจจะเป็นสีแดงค่ะ สวนแก้วมังกรของเราก็มีเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนหนึ่งเราจะเก็บไว้กิน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะเก็บไว้ขายนะคะ
จอด
เรามาเก็บดอกขจรนะคะ และนี่ก็คือดอกขจรจากปันรักษ์ฟาร์มนะคะ เราจะเอาดอกขจรไปทำเป็นอาหารนะคะ แล้วส่วนที่เหลือเราจะเอาไปขายนะคะ